สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับ หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่สอง เริ่มเรื่องมาเนี่ยตัวฟ่านเสียนก็จะกล่าวว่าเขาก็คิดถึงนะลูกศิษย์ของเขาคือตัวของหยางวันลี่ ซึ่งตอนนี้หยางวันลี่นะครับไปทำงานที่กรมแรงงานแล้ว แล้วก็ได้รับตำแหน่งที่เกี่ยวกับบริหารจัดการเกี่ยวกับกิจการทางน้ำ แล้วตัวของท้องพระคลังเนี่ยก็มีการโอนเงินนะครับไปให้ตัวของหยางวันลี่เรียบร้อยแล้ว ก็มีการเรียกว่าบูรณะซ่อมแซมทางน้ำนะครับซ่อมแซมเขื่อนเรียกว่าเป็นการซ่อมแซมที่ไม่เคยมีครั้งไหนที่ที่จะสมบูรณ์เท่ากับครั้งนี้มาก่อนเลย หลังจากนี้เนี่ยก็จะกล่าวว่าในแดนเจียงหนานตอนนี้มีเป็นบรรยากาศงานศพนะครับของหมิงเหลาไทจิน บรรดาประชาชนแล้วก็บรรดานักศึกษาทั้งหมดเนี่ยก็มีการเรียกว่ามาเข้าร่วมงานงานศพนะครับเดินเดินเดินขบวนเรื่อยๆนี่แหละแล้วก็จะกล่าวว่าบรรดาขุนนางนะที่อยู่ใกล้เคียงกับฟ่านเสียนตอนนี้พยายามเกลี้ยกล่อมให้ฟ่านเสียนเนี่ยไปไหว้ศพของหมิงเหลาไทจินสักครั้งหนึ่งเพื่อเรียกว่า แสดงความยำเกรงต่อประชาชนซะบ้างคือเรียกว่าต้นเหตุในการตายของหมิงเหลาไทจินต่อให้ฟ่านเสียนไม่ได้เป็นต้นเหตุในการฆ่า แต่ก็เป็นสิ่งที่ฟ่านเสียนบีบคั้นนะครับให้สุดท้ายหมิงเหลาไทจินต้องตายแล้วก็หลายๆคนก็คิดประมาณนี้ซึ่งสุดท้ายฟ่านเสียนยังไงแล้วเนี่ยเขาตัวเขาก็ไม่ยอมที่จะไปไหว้ศพของหมิงเหลาไทจินเลยสักครั้งหนึ่งนะครับจนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ต้องกล่าวว่าผ่านมาแล้วประมาณเจ็ดวันเป็นประเพณีและกันของคนจีนในสมัยนั้นที่หลังจากเจ็ดวันแล้วเนี่ยก็มีการประกาศว่าผู้ตายเนี่ยได้ตายแล้วแล้วก็บรรดาศัตรูหรือมิตรสหายเนี่ยให้เข้ามาเคารพศพเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่มีบุญคุณความแค้นต่อกันซึ่งคนที่ทุกคนคาดหวังให้มาไหว้ศพของหมิงเหลาไทจินมากที่สุดก็คือตัวของฟ่านเสียน แล้วก็ตระกูลหมิงเนี่ยมีการส่งเทียบเชิญนะครับให้กับตัวฟ่านเสียนเนี่ยเพื่อที่จะมาเคารพศพของหมิงเหลาไทจิน อ่าโดยคนที่ส่งเทียบเชิญเนี่ยเป็นนายน้อยคนที่สามนะครับไปส่งเทียบเชิญด้วยตัวเองแต่ว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยก็ไม่ได้รับเทียบเชิญนั้น ทำให้ตัวนายน้อยคนที่สามเนี่ยโกรธไปอย่างมากแล้วก็มีการด่าทอฟ่านเสียนอยู่ข้างหน้าอุทยานเนี่ยแหละแล้วก็มีการถ่มน้ำลายนะครับใส่ข้างหน้าอุทยานด้วย แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าโกรธแค้นยิ่งกว่านี้ซึ่งตัวสำนักตรวจสอบเนี่ยไปจับตัวนะครับนายน้อยคนที่หกตระกูลหมิงนี่แหละ เพราะว่าเป็นเป็นข้อหาที่ว่าขัดขืนการตรวจค้นอุทยานหมิงแล้วก็มีการยัดข้อหาอีกว่าตัวของนายน้อยตระกูลหมิงคนที่หกเนี่ยเป็นไส้ศึกนะครับของนครตงอี ทำให้สำนักตรวจสอบเนี่ยมีการจับกุมแล้วก็ส่งไปยังนอกเมืองไม่ให้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเป็นคนตัดสินคดีทำให้ยิ่งเรื่องราวยิ่งใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็บรรดาประชาชนแล้วก็นักศึกษาเนี่ยมีการเรียกว่าวันเดินขบวนเพื่อประท้วงเนี่ยแหละตัวของฟ่านเสียน
อ่าก็เรียกง่ายๆว่าคือมีการก่อม็อบขึ้นเหมือนกับที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองครับโดยประชาชนแล้วก็นักศึกษาเนี่ยที่ไม่พอใจในตัวฟ่านเสียนที่ไปเล่นงานตระกูลหมิงนั่นเองนะครับ อ่าแล้วทีนี้เนี่ยก็บรรดานักศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้มีการยื่นหนังสือไปให้พวกขุนนางเซียชิงเนี่ย มันเป็นหนังสือร้องเรียนเนี่ยแต่ขุนนางเซียชิงเนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นครับแล้วก็ขุนนางเซียชิงเนี่ยก็ได้เข้าไปหาฟ่านเสียนเนี่ยไปปรึกษาเรื่องนี้แหละแต่ตัวฟ่านเสียนเองเนี่ยก็ไม่สนใจก็แค่ถามว่าตัวของ พวกกลุ่มคนต่างๆเนี่ยที่มาล้อมไว้เนี่ยกลุ่มคนพวกนี้ไปหรือยังเพราะว่าองค์ชายสามอยู่กับฟ่านเสียนถ้าทำแบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นกบฏนั่นเองนะครับ อ่า
อ่าก็แน่นอนแหละทำให้ขุนนางเซียชิงเนี่ยเรียกว่า พูดไม่ออกไม่คิดว่าฟ่านเสียนจะเล่นมุกนี้มานะครับก็แน่นอนแหละสุดท้ายขุนนางเซียชิงก็สอบถามฟ่านเสียนว่าแล้วจะแล้วตัวของตัวของเราเนี่ยควรจะทำยังไงดีฟ่านเสียนก็แนะนำว่าสุดท้ายในการการ การก่อม็อบขึ้นมาเนี่ยเป็นการก่อม็อบโดยที่ว่าน่าจะมีใครบางคนอยู่เบื้องอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง ก็ไม่ต้องทำอะไรครับปล่อยไปเรื่อยๆยังไงแล้วเนี่ยคนที่ก่อม็อบสักวันหนึ่งเขาก็ต้องเหน็ดเหนื่อยไปเองเขาต้องสลายกลุ่มม็อบไปเองนะครับซึ่งก็เป็นอย่างที่ตัวฟ่านเสียนพูดเพียงแค่ประมาณคืนเดียวนะครับตัวของบรรดาประชาชนแล้วก็พวกนักศึกษาที่ก่อม็อบขึ้นมาเนี่ยก็มีหายไปบางหายไปบางคนแต่ว่าก็ยังเหลือกลุ่มคนหลักๆอยู่นะครับ
นะนี่ต้องกล่าวครับว่าตัวของ ฟ่านเสียนเนี่ยก็ไม่สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับตัวเขาของแค่องค์ชายสามอย่างเดียวนั่นเองนะครับ เพราะตัวเขาไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องที่นักศึกษาเนี่ยมาประท้วงกันแล้วเพราะเขาคิดแหละว่าเดี๋ยวสักพักก็ไปกันเองเพราะว่าคนหิวข้าวเนี่ยก็ต้องไป ก็ต้องกล่าวครับถ้าเกิดให้เดาเนี่ยม็อบกลุ่มนี้น่าจะไม่มีสปอนเซอร์ในการหาข้าวหาน้ำมาเลี้ยงนั่นเองก็เลยถึงเวลาเนี่ยก็ต้องแยกย้ายกันไปนั่นเองนะครับแล้วก็ อีกอย่างนึงคือมันก็มีฝนเริ่มตกละพอฝนตกเนี่ย ก็มีม็อบบางกลุ่มเนี่ยก็แยกออกไปอีก อันนี้ต้องกล่าวครับการที่พวกบรรดาม็อบด่าทอเนี่ยเขาด่าทอสำนักตรวจสอบนะครับไม่ได้ด่าฟ่านเสียนนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวของตระกูลฟ่านเนี่ยทำคุณงามความดีไว้เยอะนั่นเองแล้วก็อาจจะกลัวฟ่านเสียนไปสังหารหรือเปล่าก็เลยไม่มีใครกล้านั่นเองนะครับ แล้วก็จนแล้วจนรอดเนี่ยก็มีนักศึกษาคนหนึ่งครับขว้างถุงเลือดหมาเข้าไป ในอุทยานที่ฟ่านเสียนอาศัยอยู่นั่นเองนะครับ
อ่าต้องกล่าวว่าการขว้างเลือดสุนัขหรือเลือดหมาเข้าไปเนี่ยเป็นการหยามเกียรติอย่างมากโดยเฉพาะตอนนี้ คนที่อยู่อุทยานคือผู้แทนพระองค์ เรียกได้ว่าหลังจากที่มีคนขว้างเลือดหมาเข้าไปเนี่ยก็ปรากฏนะครับคนทางตรวจสอบเนี่ย ตึกที่หกนะครับออกมาสามคนแล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยพุ่งเข้ามา จับกลุ่มคนที่ขว้างเลือดสุนัขเข้าไปเนี่ยบีบคอขึ้นมานะครับทำให้บรรดานักศึกษาอยู่ละแวกนั้นเนี่ยมีการกล่าวว่า สำนักตรวจสอบสำนักตรวจสอบเนี่ยจะมีการฆ่าคนปิดปาก ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะรู้ว่าไอ้คนที่เข้าไปทำการจับกลุ่มคนที่ขว้างเลือดสุนัขคนนั้นเนี่ยคือคือพยัคฆ์พิทักษ์เกาตานั่นเอง หลังจากที่เกาตานะครับจับกลุ่มคนนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ฆ่านะครับก็มีการกระทืบไปแหละแต่กระทืบค่อนข้างแรงพอสมควรทำให้นักศึกษาก็มีการตะโกนขึ้นมาอีกแล้วว่า คือคนนักตรวจสอบเนี่ยจะฆ่าคน ซึ่งเกาตาเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรมากเพียงแค่เพียงแค่ยกตัวไอ้คนที่ขว้างเลือดสุนัขไปเนี่ยแล้วก็เขย่าตัวปรากฏว่าคนคนนั้นเนี่ยมีเรียกว่ามีเชื้อไฟกับน้ำมันเนี่ยหล่นมาเต็มมากมายก็มีการบอกกับเหล่านักศึกษาว่าเนี่ยให้ดูไว้ว่าไอ้คนคนนี้มันมีจุดประสงค์ที่ไม่ดี เข้ามาเพื่อที่จะทำให้เรื่องราวเนี่ยลุกลามใหญ่โตถ้าเกิดมีการประท้วงต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าไอ้คนคนนี้อาจจะขว้างเรียกว่ามีการวางเพลิงทำให้เรื่องราวลุกลามใหญ่โตขึ้นมากกว่านี้ก็ได้
อ่าตัวเกาตาก็มีการท้าให้นักศึกษาเนี่ย ว่ามีคนไหนเนี่ยกล้าเข้าไปในอุทยานไหม ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปครับจนมีนักศึกษาคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟางถือสืออ่าต้องการนักศึกษาคนนี้ก็เป็นนักศึกษาที่ฐานะทางบ้านเนี่ยยากจนก็ตัวเขาอาสาเนี่ยที่จะเข้าไปหาฟ่านเสียนในสวนอุทยานนั่นเองนะครับ
อ่าซึ่งนักศึกษาคนนี้อย่างที่บอกเป็นนักศึกษาที่ค่อนข้างจนแล้วก็ชื่อว่าฟางถิงสือนะครับคนนี้เนี่ยเป็นคนเดียวที่ยอมเข้าไปกับเกาตาโดยเกาตาก็เข้าไปพร้อมกับนักศึกษาคนนี้แล้วก็หิ้วไอ้คนที่ว่าคว้างเรือสุนัขเนี่ยเข้าไปด้วย หลังจากที่เข้าไปเนี่ยอ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ต่อหน้าฟ่านเสียนแล้วฟ่านเสียนก็มีการนำเอกสารเนี่ยให้กับตัวนักศึกษาคนนั้นอ่านซึ่งหลังจากอ่านไปแล้วเนี่ยเรียกว่านักศึกษาคนนั้นก็หน้าซีดเลยทีเดียวเพราะรู้ว่าเอกสารที่ว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับอ่าตระกูลหมิงนี่แหละมีการกล่าวว่าตระกูลหมิงเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเป็นคนที่ทำกิจการทำการค้านะครับกับโจรสลัด แล้วก็มีการบอกเกี่ยวกับการตายที่ลึกลับของอนุภรรยาหมิงหมิงหลันสือ เกี่ยวกับคดีของเชจีเฟยหมิงชีเศร้าเนี่ยแหละว่า ในอดีตเนี่ยเคยโดนตัวหมิงเหล่าไทจีนเนี่ยทำอะไรมาบ้างแล้วก็มีการบอกอีกว่าตระกูลหมิงเนี่ยมีการค้าของเถื่อนกับนครตงอีรวมถึงในกรณีที่กระบี่ศรีทัตนาเนี่ยส่งยอดฝีมือเข้ามาในแดนเจียงหนันนะครับซึ่งเข้ามาเพื่อลอบสังหารตัวของฟ่านเสียนซึ่งยอดฝีมือคนนั้นก็คือปรมาจารย์หวินจือหลันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือไม่สามารถทำการได้สำเร็จก็ทำให้ตัวนักศึกษาคนนี้ ก็ตกใจกันว่าตระกูลหมิงที่เขาเคารพเคารพนะเคารพหนาเนี่ยสุดท้ายแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังก็เป็นคนที่เรียกว่า ชั่วช้าพอสมควร ในขณะนี้กล่าวว่าสิ่งที่ตัวนักศึกษานี้เชื่อคือตัวของหลักฐานแต่ว่าไม่มีพยานที่มายืนยันได้แต่ด้วยหลักฐานตรงนี้ก็ทำให้เรียกว่า นักศึกษาคนนี้ถือตัวฟางถิงสือเนี่ยก็ค่อนข้างเชื่อพอสมควรแต่ด้วยความที่ว่าในอดีตเนี่ยหมิงเหล่าไทจินเรียกว่า อ่าเป็นคนที่มี background ที่ดีนะครับเป็นคนที่จิตใจเมตตากรุณาเนี่ยมีการบริจาคเงินต่างๆทำให้ตัวของ ฟางถิงสือเนี่ยเป็นคนที่ยากจนสามารถเรียนแล้วก็มีข้าวสารกรอกหม้อกินทุกๆวันได้ก็เรียกว่าเขาก็สำนึกบุญคุณของหมิงเหล่าไทจินแหละแต่ว่าก็มีการเถียงตัวฟ่านเสียแหละว่า คืออย่าใส่ร้ายตัวหมิงหมิงเหล่าไทจินซึ่งฟ่านเสียนเองก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยตั้งแต่รับช่วงสำนักการดูแลสำนักตรวจสอบเนี่ยเขาเคยใส่ร้ายป้ายสีผู้คนสักคนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แอดมินก็ขำแอบขำนะตัวฟ่านเสียนเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่พระเอกเนี่ยผมมองว่ามันคือตัวร้ายคนหนึ่งเลยเป็นคนที่แบบความจริงมันก็ใส่ร้ายนะมีการสร้างหลักฐานต่างๆเข้ามาในกรณีที่อย่างของเชซีเฟยเนี่ยสร้างทั้งพยานสร้างทั้งหลักฐานทำอย่างแนบเนียนทำให้แบบขุนนางต่างๆก็เชื่อแล้วก็ยอมรับว่าเชซีเฟยเนี่ยนี่คือหมิงชีเศร้า
อ่าอันนี้ต้องกล่าวนะครับตัวฟางถิงสือเนี่ยครอบครัวเขายากจนเนี่ยเขาเคยไปรับข้าวสารกับตัวมิงเหล่าไทจินคือก็ต้องกล่าวว่าตัวครอบครัวเขาเนี่ยที่อยู่ได้เนี่ยแล้วตัวเขาเองที่อยู่ได้ก็เพราะว่า ตัวตระกูลหมิงเนี่ยเกื้อกูลโดยการแจกข้าวสารอาหารแห้งนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพลักษณ์โปรโมทการโปรโมทที่ดีของตระกูลหมิงนั่นเองนะครับที่ทำให้คนทั่วไปเนี่ยเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาตระกูลหมิงนั่นเอง ไม่ได้ฟางถิงถิงสือเองเนี่ยก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าตัวของตระกูลหมิงเนี่ย จะเป็นตระกูลที่ไม่ดีหรือคนไม่ดีนั่นเองนะครับ
อ่าแล้วฟ่านเสียก็ยังมีการบอกต่อว่าในกรณีนี้อยากให้ฟางถิงสือได้คิดซะหน่อยว่า ต้องมีคนที่เรียกว่าเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังเพราะอย่างตัวอย่างที่ว่าไอ้ไอ้นักศึกษาที่ลอบเข้ามาแล้วก็ ขว้างเลือดสุนัขเข้ามาในอุทยานเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่น่าจะเป็นคนที่หมิงชิงตาเนี่ยอาจจะส่งมาเพื่อปลุกปั่นบรรดานักศึกษานะให้มีการก่อวอร์ดให้หนักมากยิ่งขึ้นแต่ตัวฟ่านเสียนก็เรียกว่ามา ระงับเหตุการณ์ไว้ก่อนแล้วก็มีการกล่าวกับตัวฟางถิงสือว่ารู้หรือเปล่าว่าในตัวเขาเนี่ย มีลูกศิษย์ทั้งหมดสี่คนซึ่งแน่นอนแหละทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า <coughs> ลูกบรรดาลูกศิษย์ของฟ่านเสียนแต่ละคนเนี่ยมีชื่อเสียงขนาดไหน ฟ่านเสียนก็บอกมาว่าก็มีโหจี้ฉางนะครับเฉิงเจหลินซือฉางลี่แล้วก็หยางหวันลี่ หลังจากเหตุการณ์ที่ว่าเขาปราบปรามการทุจริตการสอบเนี่ยทั้งสี่คนก็เป็นขุนนางที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับถ้าไม่นับซือฉางลี่นะซือฉางลี่ไม่เป็นขุนนางไงแต่เป็นคนสนิทของฟ่านเสียนซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้จักซือฉางลี่พอพอสมควรแล้วซึ่งแน่นอนแหละฟางถิงสือก็รู้จักด้วย แล้วฟ่านเสียนก็บอกประมาณว่าเขาเนี่ยรู้สึกถูกชะตาตัวฟางฟางถิงสือเหมือนว่าอยากจะรับเป็นลูกศิษย์แต่ว่าอยากจะให้ ฟางถิงสือเนี่ยทำอะไรให้เขาสักอย่างนึงก็คือให้ออกไปแล้วก็ระงับเหตุการณ์พวกนักศึกษาเนี่ยไปพูดไปกล่อมบรรดานักศึกษาทั้งหมดแต่ว่าก่อนที่ฟ่านเสียนจะพูดไปเนี่ยก็ปรากฏนะครับหญิงสาวคนหนึ่งก็คือตัวซือๆแหละ เข้ามาบอกประมาณว่าคือคนอย่างฟางฟางฟางถิงสือเนี่ยไม่สมควรที่รับเป็นศิษย์เพราะเป็นคนที่เรียกว่าให้ร้ายฟ่านเสียนนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าแม้แต่ซือๆเนี่ยตอนนี้ยังมีบท แม่นางน่องไก่ตอนนี้เมื่อไหร่จะมีบทนะผมก็ยังแอดมินก็ยังยังรอนะแม่นางน่องไก่เป็นนางเอกอยู่ใช่ไหม นะครับหลังจากเหตุการณ์เนี้ยตัวของฟางถิงสือนะครับก็ลาฟ่านเสียนไปแล้วก็รับปากแล้วว่าจะไประงับเหตุการณ์นี้ก็หลังจากออกไปเนี่ยก็มีการพูดคุยนะครับกับบรรดานักศึกษาทั้งหมดแต่ว่าก็ไม่สามารถระงับเหตุการณ์ได้ทั้งหมดระงับได้เพียงคนบางกลุ่มเท่านั้นอาจเป็นพวกบรรดาเพื่อนสนิทของฟางถิงสือแล้วก็บรรดานักศึกษาที่รู้จักกับฟางถิงสือเพราะจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ยังบอกว่าตัวฟางถิงสือที่ออกมาบอกประมาณนี้เพราะว่ากลัวอิทธิพลของฟ่านเสียน นะครับ
อ่าอันนี้ต้องกล่าวครับ ก็ตัวเขาทำหน้าที่แบบฟางถิงสือแล้วก็ทีนี้ครับตัวฟ่านเสียนเนี่ย ก็ได้สั่งให้ตัวเกาตาเนี่ยไปจัดการสลายม็อบซะ แต่ว่าเป็นการสลายม็อบที่ว่าไม่ได้มีการนองเลือดอะไรก็คือให้เอาไม้เนี่ยไปไล่ตีนักศึกษาเนี่ยออกไป ก็คือถือว่าเป็นวิธีการที่ soft สุดๆแล้วก็ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับ การสลายม็อบการชุมนุมนั่นแหละโดยการให้ตำรวจเนี่ยไปสลายม็อบก็ประมาณนั้นเลยสำหรับเกาตาครับผม
อ่าซึ่งเหตุการณ์ที่ว่าฟ่านเสียนให้ไปสลายม็อบเนี่ยมันก็มีเหตุผลเพราะว่าการสลายม็อบในครั้งนี้เป็นการเรียกว่าทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายแล้วก็คนของสำนักตรวจสอบเนี่ยบางกลุ่มก็เรียกว่าปลอมตัวเป็นนักศึกษาแฝงตัวเข้าไปด้วยเพื่ออยากรู้ความเคลื่อนไหวเหมือนกันว่าไอ้คนกลุ่มที่ว่าไม่ยอมสลายตัวกลุ่มเนี้ยแท้จริงแล้วมีใครเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่าแล้วก็ต้องมาติดตามนะครับในตอนต่อไปแต่ว่าก่อนที่ตัวของของสำนักตรวจสอบเนี่ยจะเข้าไปสลายม็อบเนี่ยก็ฟ่านเสียนครับกับองค์ชายสามเนี่ยก็เรียกว่ามายืนดูเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็มีการพูดคุยกัน จนสุดท้ายแล้วตัวองค์ชายสามก็สงสัยว่าทำไมฟ่านเสียนเนี่ยไม่ใช้คนของเซียซีเฟยเข้าไปจัดเข้าไปจัดการครั้งนี้ ซึ่งฟ่านเสียนก็ให้ให้ผลว่าถ้าเกิดใช้คนของเซียซีเฟยเนี่ยทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักลูกน้องของเซียซีเฟยเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่าตัวของเซียซีเฟยเนี่ยเป็นคนที่อยู่แดนเจียงหนัน ก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้คนของนักตรวจสอบนี่แหละเข้าไปแฝงตัวในครั้งนี้
อ่าก็ต้องบอกว่าวิธีการของฟ่านเสียนเนี่ยเป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่จะแยบยลพอสมควรในการที่จะสลายม็อบนักศึกษาครั้งนี้ครับแต่ว่าต้องกล่าวนะที่ฟ่านเสียนเนี่ยสามารถที่จะเกลี้ยกล่อมฟางถิงสือได้เนี่ย หน้าฉากฟ่านเสียนได้ค่อนข้างดีแล้วก็พูดง่ายๆคือตระกูลฟ่านและฟ่านเสียนเนี่ยเป็นขุนนางที่มีผลงานดี คือมันไม่มีข้อเสียไงถึงแม้ว่าตัวฟ่านเสียนเองเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าใส่ร้ายคนนู้นคนนี้บ้างก็ตามแต่ว่าหน้าเสื่อยังดูดีอยู่ก็ยังพอทำให้คนเชื่อถืออยู่ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันครับว่าฟ่านเสียนเนี่ยจะมีวิธีการจัดการม็อบนักศึกษาแล้วก็คนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังยังไงครับก็ต้องไปติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเรามี Facebook Fanpage ที่ชื่อว่าวิจารณ์แหลกเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ